เชื่อว่าหลายคนคงเคยฝันเห็นผีกันมาบ้างนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าถ้าคุณฝันเห็นผีแล้วจะมีความหมายมีคำทำนายฝันตามตำราโบราณว่าอย่างไรกันบ้างและมีเลขนำโชคเลขที่น่าสนใจเพื่อเป็นแนวทางอะไรบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับฟังเรื่องราวของความฝันฝันเห็นผีกันได้เลยนะครับคำทำนายเมื่อฝันเห็นผีจะต้องระมัดระวังเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นกับคนอายุน้อยภายในบ้านระวังจะเจอเรื่องที่ทำให้เสียใจเรื่องผิดหวังเลขนำโชคได้แก่หนึ่งศูนย์สี่ห้าห้าห้าฝันเห็นผีผู้ชายการเงินไม่ค่อยดีมีรายจ่ายเยอะแต่รายรับยังคงเท่าเดิมมีโอกาสได้ทำงานในที่ใหม่ๆสายงานที่ต่างไปจากเดิมแต่ทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปด้วยดีเลขนำโชคได้แก่หนึ่งสี่สี่เจ็ดและเจ็ดเจ็ดฝันเห็นผีผู้หญิงการงานไม่ราบรื่นต้องระมัดระวังตัวให้มากอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไปมีโอกาสปรับเปลี่ยนงานการเงินจะต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังสำหรับเลขเด็ดกรณีฝันเห็นผีผู้หญิงได้แก่หนึ่งห้าเจ็ดแปดและเก้าเก้ากรณีฝันเห็นผีผู้หญิงแก่จะต้องระมัดระวังเคราะห์ที่จะเกิดขึ้นกับคนอายุน้อยภายในบ้านระมัดระวังความเครียดที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองการงานมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นย้ายสายงานย้ายแผนกหรือได้เลื่อนตำแหน่งเลขเด็ดกรณีฝันเห็นผีผู้หญิงได้แก่สองสามสามสามหกเก้าฝันเห็นผีผู้หญิงผมยาวมีเกณฑ์ได้รับโชคในทางทิศตะวันออกเรื่องปัญหาสุขภาพระวังปวดข้อปวดเข่าปวดหลังเลขเด็ดเลขนำโชคกรณีฝันเห็นผีผู้หญิงผมยาวได้แก่สองแปดแปดห้าและแปดเจ็ดกรณีฝันเห็นผีหลายตัวการงานมีเกณฑ์ติดขัดไม่ราบรื่นมีโอกาสได้รับข่าวดีจากเพื่อนหรือคนที่คุ้นเคยสำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคกรณีฝันเห็นผีหลายตัวได้แก่สองสามหกหกและเก้าเก้าฝันเห็นผีมาหลอกจนสะดุ้งตื่นระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเลขเด็ดเลขนำโชคได้แก่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่และเจ็ดแปดนี่ก็คือเรื่องราวเมื่อคุณฝันเห็นผีกันนะครับพร้อมทั้งตัวเลขเพื่อให้ไว้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ